สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ หลังจากที่จิตอาสาทานข้าวเสร็จแล้วนะคะก็ได้ทำการรื้อไม้แล้วนะคะตอนนี้เนาะ นะคะเราก็อยู่ห่างๆนะคะเพราะว่าไปใกล้ๆไม่ได้นะคะเราซูมเอานะ เอฟ ซี เนาะ นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเอ่อกระเด็นถูกนะ อืม ตอนนี้ก็รื้อไม้นะรื้อไม้เนาะ ด้านบนก็รื้อนะด้านล่างก็รื้อนะคะ อืม
ออกเรื่องได้ฮะ แม่แม่เนี่ย เคาะแม่เคาะออกอะไรลูกไป
เอา นี่แน่ ออกไม่ออกออกไม่ออก ออกไม่ออก โอ้โอ้ได้ไหมได้ไหมนี่ นี่นี่โอ้ ออกแล้ว นะนะคะ
ออกเด้อออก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 มาออกมานั่งในออกไหมออกพูด
ค่ะนะคะ
ออกไป
โอ้ มาแล้วไอศกรีม มาแล้วไอศกรีมหรือเปล่านี่ นั่นพี่นวัดเอ้ยไอศกรีม <laughs> พี่พี่ใหญ่พี่ใหญ่ไอศกรีมของหวานมาแล้ว <laughs> มาลงร่มค่ะตรงนี้พี่นี่พี่ <laughs> เออพี่ตรงนั้นมันแดดพี่ <laughs> นะคะนี่ค่ะก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะก็ทุกคนก็ทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนก็มาลุยงานต่อเนาะนะจิตอาสาก็ลุยงานต่อด้านบนก็ขึ้นไปรื้อไม้แล้วนะด้านล่างก็ช่วยกันรื้อ เนี่ยค่ะอัปเดตล่าสุดนะคะ อ่ะให้ให้เข้ามุมนี้เลยค่ะ จ้าเข้ามุมนี้เลย นี่นะคะไอศครีมมาแล้วนะคะเมื่อวานไม่มีนะ นะคะ นะ เอฟ ซี ก็จะสังเกตเห็นนะคะว่าไม้เนี่ยมันนะมันผุนะ นี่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 ชัดเลยนี่ นี่นะคะนี่ผุแบบนี้เลยนี่ อือหือ
จะออกเด้อ
นี่นะคะ ปาดพี่น้อง
ระวังกระจกระวังกระจก
กินจนแบบ ไม้ด้านในนี้มีแต่แบบ
เอามากินไอติมกันก่อน
อ้าว
ครับขอบคุณครับ
โอ้โห พี่นวัดเลี้ยงไอศครีมนะคะกับจิตอาสาน่ารักมากเลยค่ะ
เอาเลยเรียกมาเลย กินไอติมก่อน
โอ้ยขอบคุณมากมากเลยค่ะ
มามาของหวานมีมีพลังร้อนๆนะ
ขอบคุณพี่อนุวัฒน์นะคะเลี้ยงไอศครีมให้กับ ทีมจิตอาสา โอ้ขอให้พี่อนุวัฒน์นะสุขภาพแข็งแรง
โอ้
อ่ารวยรวยรวยเป็นพี่ใหญ่นะเลี้ยงตลอดปีตลอดไปเด้อพี่เด้อ
อยากกินของแอน
ไปทางไหนถ้ามีพี่นวัดไม่ต้องห่วงนะฮะจ้ะ นะ มาเด้อพี่มากินไอศครีมนะคะพักเบรกพักเบรกก่อน
คนสั่งไว้อะเนาะ
อ่า โอ้ยทำไมไอศครีมน่ากินมากเลย ดูนะสีขาวสวยมากเลยนะ ขายมากี่ปีแล้วคะแม่คะ
แม่ค้าขายมาเจ็ดแปดปีแล้วจ้า
นี่ถ้วยละยี่สิบเหรออันนี้ถ้วยละยี่สิบเหรอ
เจ็ดแปดปี
จ้า
โอ
อุ้ยถ้วยยี่สิบเยอะมากเลย
้
เอฟ ซี
มันจะกินหมดเหรอ
โอ้อะ
ที่
ของลุง
ที่ที่เขาขายได้หลายปีเพราะว่าเขาขายไอติมถ้วยถ้วยยี่สิบบาทแล้วก็แถมโต๊ะนี้ด้วย
เออ
อ๋อพ่อแม่ค่ะอันนั้นบ่ให้
อ้าว
อันนั้นชื่อมากค่ะ
เอา
โอ้
เอาเร็วๆนะเร็วๆนะเดี๋ยวรอนาน
มัดแน่นเลย ครับ
เอา
เออ
เอาให้เขาน้องเขาก่อนไหม ป้าที่หลังไหมป้า แป๊บเดียว เออ ขอป้าก่อนเถอะป้าแก่แล้วนะแต่ว่าป้ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเอาตอนหลังนะ
งั้นเอาสิบบาทพอ
ให้พี่ๆเขาก่อนนะฮะน้องน้องแอนเอาทีหลังนะน้องแอน
เออเอาทีหลัง
จ้ะ
น้องแอนกินทีหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องๆเขาก่อน
จ้ะ ให้น้องๆเขาก่อนเขาจะได้ทำงาน
เออป้าป้าเนี่ยเอาทีหลัง
เออป้าเอาทีหลัง <laughs> นะคะ
ไม่ใช่ไหมคะคุณหมอ
เออ เมาแล้วเมาแล้วนะคะแม่
เรียงแถวเรียงแถว
แม่แม่ค้าใส่อะไรถึงอร่อยคะ
ใส่ใจเนี่ยนะพอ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  ถ้าไม่ใส่ใจมันจะไม่อร่อย ทำอะไรจะใส่ใจเนี่ยเนาะ
อุ้ยใส่เสื้อสงกรานต์แล้วแม่ค้าใส่เสื้อ
ทำกับข้าวก็ใส่ใจ เออ
ถ้าไม่ใส่ใจไม่อร่อย
สงกรานต์แล้ว โอ้วันนี้คิดยังไงคะมาขายที่นี่
เออ เออมาทุกวันไม่เห็นมีเลย
อันคิดว่าเป็นเซลเซลก็เลยมากค่ะ
โอ้
เอาผู้ใดบอกเธอเข้ามา
มาทุกวันนะเนาะ
อันผัวเจ้าบอกว่าอันเออพ่อใหญ่จานบอก
โอ้ยก็ดีแท้ผัวค่อยบอกเข้ามา บอก
เหรอ โอ
โอ้เขาไม่เอาล็อกช้อนอ่ะอันนี้ไม่ต้องใส่ช้อนไม่ต้องใช้ช้อนแหม
้ย มาถูกวันด้วยนะแม่ค้าดีใจมากเลยมาถูกวันด้วย
เออดวงดีเนาะ
เออ
เอาบอกขึ้นหน่อยถ่ายคลิปน่ะให้สวยๆหน่อยคนขายไอติมน่ะ
อืม <chuckles>
ไอ้สวยสวยแล้วแม่ค่ะสวยก็อย่างเนี้ย
เออขอให้ไอศกรีมขายหมดก็พอแล้ว
เออจนเที่ยงจนบ่ายเนาะ
อืม โอ้ ถั่วคั่วเองหรือเปล่าคะถั่ว
จ้าครัวเองจ้า
โอ้คั่วเองเนาะหอมเนาะ
ยังไงก็ได้ล็อกไม่เห็น
<laughs> เสริมทัพนะ
เออ
เสริมทัพจริงๆเลยนะสองคน
เราขัดเขาไปเรื่อยๆเราตัวขัด
ใช่
<chuckles> เมาแล้วเมาแล้วนะฮะ
มาเลยนะครับมาเลยครับ
อ่ะเมาให้จิตอาสาก่อนให้จิตอาสาทานก่อนนะ
หมดแล้วหมดเลยนะ
ถังเลย
นะเดี๋ยวเราค่อยต่อนะเดี๋ยวเราค่อยต่อ
โอ้ยมันมีหน่อยเดียวเองไง
เออ
เขาไปขายมาแล้วเนาะ
พอค่ะพอค่ะเยอะอยู่
เอา
พอ
นะคะ
เหรอ
อย่าลืมว่าข้างหลังเขารออยู่นะ
สงสัยเราได้เต็มถังแล้วเนี่ย
อ่าคุณยายยายด้วยนะคุณยายยายด้วยอีก
ไม่สุดท้ายไม่ต้องเสียตังค์
เหมาหมดเหมา
อ๋อเหรอ
แม่ครัวน่ะฟรี
แจก
ใช่ไหมหนู
เก้าเจ้าน้ำไม่ควรด้ว้ยอ่ะใหญ่เก้าสิบ
โอ
เออ
บาทเราเก้าสิบเราจะมาเป็นจำเนียนจะ
เก้าใช่ไหม
เออ
เก้าแล้ว
ทำไมเก้าสิบแล้วเพิ่งไปสอง
เออ
อืม
สามอันเอง
อันอันอันละเก้าน้ำเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนับคนเอาเดี๋ยวนับคนเอา
เนี่ยอย่ายืนบังอะกล่อง
อันละเก้าน้ำ
อันนี้อันเท่าไหร่อัน
โอ้ยพี่
เก้าแล้วอันนี้สิบ
นี้อันเท่าไหร่
สาวข่อย
บาทค่ะ
สิบบาทโอ้โหเอาเลยไม่ต้องนับไม่
เก้า
เออ
เออเก้าใช่ไหม
ต้องนับทำไปเรื่อยๆโอ้
นะนะ
สิบอันนี้แล้วพี่สิบอันนี้
เออเออสิบแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไปไม่ต้อง
เออ
จะนับให้
นับหรอกไปเถอะนับคนเอาก็ได้หรอก
ปกติขนมปังเขาขายยี่สิบ
นับคนนับ
คน
ไม่ใช่เหรอ
คนนับคน
นี้อันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเหมาแล้ว
มียี่สิบคน
เออ
เหรอคะนี่
นี่
ก็พี่อนุวัฒน์ไงคะ
เสื้อเหลืองเสื้อเหลือง หนุ่มเสื้อเหลือง
เออหนุ่มเสื้อเหลือง
หนุ่มเสื้อเหลืองเหมาแล้วนะคะไอ
เออ
เออ
ติมยี่สิบคนค่ะพนักงานยี่สิบ
เขาบอก ให้เยอะได้เยอะเป็นผู้ให้
เดี๋ยว
อ๋อ
ยี่เอาอันละเก้าไป
เออ
สาธุสาธุ
สามอันเลย
นั่นแหละ
เออยี่สิบเออยี่สิบสาม
คนไม่เห็น
บ่าย
แต่ว่ากล้อง
เออ
สี่บ่ายสี่
นี่เห็น
เออ
พี่บ่ายสี่กองสลากเห็น
อันละสามสามก็เป็นหกสิบ
เออ
นะ
บ่ายสี่กองฉลากเห็นพี่
วันนี้นะเป็น
เออ
พี่อย่างงนะวันนี้รวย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 
เป็นวันดีเลย
ก็หวังว่าอย่างนั้นแหละเพราะว่า
ใช่ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งลุงอนุวัฒน์
ครับ
อย่าลืม
ถูกกี่ใบ วันนี้เป็นวันดี
ถ้าพี่นวัดถูกรางวัลที่หนึ่งปดาดารำเก้าวัน
คือ
อืม
ตัวเอง
เก้า
ให้คนเดียว
ก็อยากถูก
วัน
ในลำ
มั้ย
ตีหนึ่งลำเลยตีหนึ่งลำเลยนะเก้าวัน
ไม่ไม่รู้ซื้อตัวเดียวกันหรือเปล่าเราก็อยากจะถูก
เขาลำกันกลางวันถ้างั้นก็เอา ไม่
เออ
เอาใครล่ะใครลำเที่ยงใครลำเที่ยง
เออ อะคอยรำเที่ยงก็ได้
ลำเที่ยงคนหนึ่งลำตีหนึ่งคนหนึ่ง
เออ เออปุ๊ปุ๊รำตอนเย็น
ปูลำเที่ยงคืน
อะ
โอ้ยคืน
คนหนึ่ง
ปุ๊อยู่บ้านไกลไม่ได้
ให้หนูรำตอนสี่โมงแรงไม่ได้เหรอ
เออสี่โมงแรง
เออเอามันก็มันธรรมดา
ธรรมดา
ไม่มีคนสนใจ
เออ
เอาเอามา
เที่ยงวันแล้วก็ตีหนึ่ง
เอาเสือเสือเสือเอาตีสามเสือ
นับนับคนแล้ว เหลือตีสาม
ไอเสือรำตีสาม
ลำทีละคนลำทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะลำวนอยู่นั่นแหละ
ไหวไหมตีสาม
รำยี่สิบสี่ชั่วโมง
ชั่วโมงละคนชั่วโมงละคน
ค่ะขอบคุณพี่นวัดล่วงหน้าเลยนะคะจ้ะ
บ่จำเป็นต้องนับอันนั้นเดี๋ยวนับ
อืม
ลำได้ทุกวัน
คนเลย
อ่ะ
เป็นจำเนียนไหนนะเด้อ
ถ้า ถ้ามีอาการแบบนี้ขึ้นมาเที่ยงคืนลำตีหนึ่งลำตีสองลำตีสามลำเนี่ยแสดงว่า
วันนี้เป็นวันดีนะคะ เลิกดีวันดีตั้งแต่ไปซื้อ
อ่าวันนี้เนื่องจากว่าผลฉลากจะออกเนาะ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
องค์ปู่แล้วนะคะ
ก็เลยต้องคุยเรื่องโชคโชคหน่อยฮะวันนี้
ก็มีน้ำนะคะมีเครื่องดื่มชูกำลังแล้ว
แม่ค้าคะ
ค่ะ
แม่ค้าทำเองหรือเปล่าคะ
มีไอติมอีก
แม่ค่ะเฮ็ดเองจ้า
โอ้มีส่วนผสมอะไรบ้างในนั้นน่ะ
โอ้มีสุอยางที่แท้ๆมีใจน้ำ
แอนกินไม่ได้หรอกนมสด
เฮ้ยเยี่ยม
อะ
เยี่ยมไหม
ต้องใส่ใจ
นมสด
กินได้โย
จ้า
ใส่นมสดไหม
ใส่จ้าใส่บ่ใส่บ่ได้
โอ้ยกินได้กินได้กินได้
ใส่หลายพร้อม
ใส่ใส่ใส่ใจใส่นมด้วย
นมสดเลยเหรอ
ว่าแท้ผู้ชายนี่แฮงมักนุ่มผู้หญิงบ่ปานใด
บีบ บีบบีบสดๆเลยเหรอครับ
ผู้ชายนี่ยากจะน้ำนมอีหลีเนี่ย
ตายแล้วโอ้โหไม่เอามันหยาบคายหยาบคายไม่เอา
เออใส่กะทิด้วยเปล่าคะใส่กะทิไหม
มันออกกล้องเยอะนะ
ใส่ค่ะใส่ใส่ค่ะ
โอ้ใส่กะทิด้วยโอ้อะ
หลายยี่ห้อ
เอฟ ซี ก็ประมาณนี้เนาะ
ผมตกใจหมดเลย
ขอบคุณพี่นวัดเลี้ยงนะฮะจ้ะอ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ